สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมนายธกรคนชอบเล่า เอาล่ะเมื่อกดไลค์กันแล้วเราก็ไปต่อกันกับจอมอาคมของพี่ผู้ใหญ่บ้านพระลอชลอจำศรีกันต่อครับเดินทางกันต่อครับ จนเมื่อเวลาล่วงผ่านไปจนถึงเช้าพระนกได้แกะรอยย้อนกลับเดินมาทางเดิมเพื่อหาปืนและข้าวของที่ตกหล่นหายและเมื่อหาทุกอย่างคืนได้ครบก็เหลียวมองดูรอบกายอีกครั้งก็ต้องมีอันตกใจเฮ้ยนี่มันติดกับป่านางเอิญเลยนี่หว่านี่เราไม่ตายกับบุญแล้วนะเนี่ยและทำไมเราไม่รู้ตัวเลยว่าเขามาถึงที่นี่แล้วมาตอนไหนวะเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วไปก่อนดีกว่าแล้วก็ไม่ลืมจะบอกกับพรานเชียนและพรานอ้นว่าเอ็งสองคนรอข้าก่อนนะข้าจะหาคนมาพาเอ็งสองคนออกไปจากป่านี้ให้ได้ และสองวันต่อมาพรานนกก็ได้นำเอาเรื่องราวที่ได้เจอได้เจอมาบอกกับนายบ้านกับนางหมอนและนางไหม เออเออคือว่าพรานเชียนและพรานอ่อนตายแล้วและทันทีที่ได้ยินนางหมอนและนางไหมพากันร้องไห้
เออว่าไงนะ
เชีย
ไม่จริง
น ข้าได้ให้คำมั่นสัญญากับพรานเชียนและพรานอ่อนไว้แล้วว่าข้าจะหาคนเข้าไปเอาร่างหรือโครงกระดูกกลับออกมาจากป่าให้ได้ได้ฟังคำพรานนกบอกมานายบ้านพยักหน้าแล้วก็บอกว่าเฮ้อก็รู้กันดีอยู่ว่าป่านางเอิญน่ะผีเฮี้ยนสุดๆเฮี้ยนจนไม่มีพรานคนไหนหรือหมอคนใดจะกล้าเข้าไปได้ฟังนายบ้านบอกมานางหมอนหน้าเสียเอ่ยว่า
เอาแล้วถ้าเป็นแบบนี้จะมีใครกล้าเข้าไปเอาโครงกระดูกของผัวฉันทั้งสองคนออกมาล่ะจ๊ะ
นายบ้านทำท่าครุ่นคิดนิดนึงแล้วก็บอกว่าเออแต่เอาเถอะเอาเถอะข้ามีเพื่อนเป็นนายพรานจอมอาคมอยู่คนหนึ่งข้าจะใช้คนไปตามมา
พรานจอมอาคมเพื่อนในบ้านจะเอากระดูกผัวฉันทั้งสองคนออกมาได้จริงๆเหรอจ๊ะ
นางใหม่รีบถามเพื่อความแน่ใจนายบ้านมองจ้องหน้าแล้วบอกตามตรงข้ายังไม่สามารถตอบบอกพวกเอ็งได้หรอกที่ผ่านมาเพื่อนพรานของข้าคนนี้ช่วยเหลือคนมาเยอะแล้วเอาล่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาข้าจะใช้คนไปตามมาว่าแล้วนายบ้านก็ใช้ให้คนไปตามเพื่อนพรานจอมอาคมที่ว่า เอาล่ะตัดภาพไปยังชายป่าแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของกระท่อมของพรานห้อยและพรานห้อยที่กำลังนั่งพักผ่อนอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังบอกมาว่า
นายนายมีคนมาหา
เสียงที่แว่วบอกมาก็คือเสียงผีโหงพรายที่พรานห้อยเลี้ยงไว้นั่นเองพรานห้อยพยักหน้ารับทราบจากนั้นไม่นานคนของนายบ้านก็ก้าวเดินมาทว่าคนของนายบ้านที่มายังไม่ทันจะได้บอกอะไรพรานห้อยก็ลุกขึ้นก้าวเดินหาแล้วบอกว่ารีบไปกันเถอะข้าเตรียมตัวไว้พร้อมแล้วคนของนายบ้านที่มาตามรู้สึกงงอ้าวอะไรกันยังไม่ทันจะได้บอกอะไรเลยจึงได้รีบก้าวตามพรานห้อยไป และเมื่อเวลาผ่านไปได้อีกไม่ช้าไม่นานนักพรานห้อยก็เดินทางมาถึงยังบ้านของนายบ้านนายบ้านหันมาเห็นเอ่ยทักทายอ้าวอ้าวมาถึงแล้วหรือมามาพรานห้อยเดินเข้าสวมกอดกับนายบ้านด้วยความสนิทสนมและเมื่อคลายกอดออกแล้วพรานห้อยรีบถามเราไม่ได้เจอกันนานเท่าไรแล้วเนี่ยข้าจำไม่ค่อยได้โอ้ก็นานโขอยู่นะข้าเองก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนายบ้านว่าแล้วพรานห้อยก็เข้าประเด็นคงจะมีเรื่องใหญ่ละสิถึงได้สั่งให้คนไปตามข้านายบ้านพยักหน้า จะว่าแบบนั้นก็ได้แต่เอาล่ะเอ็งนั่งพักผ่อนก่อนถึงมาถึงเดี๋ยวข้าจะให้คนไปตามเจ้าของเรื่องมาหาให้มันมาเล่ากันเองดีกว่าแล้วนายบ้านก็ส่งเสียงร้องเรียกไอ้ชุบเว้ยชุบมาหาข้าหน่อยสิ้นเสียงนายบ้านเพียงครู่ไอ้ชุบก็วิ่งเข้ามาพอมาถึงได้ชุบอ้าปากจะถามนายบ้านยกมือขึ้นห้ามหยุดเลยหยุดเลยเอ็งไม่ต้องพูดไอ้ชุบให้เอ็งพูดถามกันไปมาด้วยวันนี้ไม่จบเว้ยเอ็งฟังข้าเอ็งไปตามพรานนกกับนางหมอนและนางไหมมาให้ข้าไอ้ชุบพยักหน้ารับทราบแล้วรีบก้าวเดินไป แล้วในเวลาต่อมาเมื่อพบหน้าพรานนกพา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 นพานนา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 ในบ้านให้ให้ให้มาตามไปไปไปพบและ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 ก็ให้ไปบอกบอกบอกกับนางหมอนและและและนางหมาหมายด้วยพรานนกตั้งใจฟังไอ้ชุบสื่อสารและลุ้นจนเหนื่อยก่อนไอ้ชุบจะบอกว่าอะไรต่อพรานนกบอกว่าเออเออข้าข้าข้ารู้แล้วเอาจะพาข้าอ่างไปด้วยขอบใจเองมากเลยนะไอ้ชุบที่มาบอกและเองหยุดเลยนะไม่ต้องพูดต่อเดี๋ยวข้าจะไปตามนางหมอนกับนางไหมเองชุบพยักหน้ารับทราบแล้วก็ก้าวเดินไปส่วนพรานนกไปตามนางหมอนและนางไหมให้ไปบ้านในบ้านด้วยกัน แล้วในเวลาต่อมาพรานนกนางหมอนและนางไหมก็พากันมายังบ้านของนายบ้านซึ่งนายบ้านและพรานห้อยนั่งรอกันอยู่ก่อนแล้วอ้าวมากันแล้วเหรือมามามานั่งก่อนแล้วนายบ้านก็แนะนำพรานห้อยจอมอาคมให้ทุกคนได้รู้จักกัน นี่คือพรานห้อยจอมอาคมเพื่อนของข้าและนั่นพรานนกนางหมอนนางไหมพรานนกเป็นผู้ไปพบเจอเหตุการณ์ส่วนนางหมอนกับนางไหมนั้นผัวมันหายไปข้าใช้ให้คนไปตามเองมาเพราะเรื่องนี้แหละได้ฟังพรานห้อยพยักหน้าเข้าใจแล้วก็บอกว่าไหนเรื่องราวมันเป็นยังไงลองเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิแล้วพรานนกก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง เรื่องราวทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละแบบที่ข้าเล่าให้ฟังและข้าก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับเจ้าสองคนนั้นไว้ว่าจะหาคนไปนำเอากระดูกออกมาจากป่าให้ได้พรานห้อยได้ฟังเรื่องราวที่บอกมาทั้งหมดพยักหน้าแล้วก็บอกว่าข้าเข้าใจแล้วเอาล่ะว่าแต่จะมีใครไปกับข้าบ้างและเมื่อได้ฟังที่ถามข้าไปด้วยข้าจะไปกับพรานห้อยด้วยพรานนกว่านางหมอนและนางไหมก็บอกว่าจะไปด้วยเห็นดังนั้นนายบ้านบอกว่าแบบนี้หากข้าไม่ไปด้วยก็ดูจะกระไรอยู่เอาเป็นว่าอย่างนั้นวันพรุ่งนี้เราออกเดินทางกันหลังจากที่ตกลงกันได้ดังนั้นก็ต่างพากันแยกย้ายกลับไปเตรียมตัวก็มีเหล่าชาวบ้านบางคนที่รู้ข่าวขอติดตามไปด้วยซึ่งนายบ้านก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วนั่นเองอรุณรุ่งเช้าวันต่อมาเมื่อต่างพากันมารวมตัวพร้อมหน้าที่บ้านนายบ้านการเดินทางเพื่อไปนำเอากระดูกของพรานเชียนและพรานอ้นก็เริ่มต้นขึ้นและเมื่อพรานห้อยนำพาทุกคนถึงชายป่าก็บอกให้หยุดด้วยความสงสัยพรานนกเอ่ยถามอ้าวบอกให้หยุดทำไมหรือนี่เฮ้ยนี่เอ็งเป็นพรานประสาอะไรวะไม่รู้ธรรมเนียมพรานเลยพรานห้อยว่าเข้าให้ก่อนจะเข้าป่าไปล่าสัตว์ก็ต้องทำการเปิดป่าก่อนใช่ไหมแต่หนนี้เราไม่ได้เข้าไปล่าสัตว์กันแต่เราจะพากันเข้าไปช่วยเหลือผีเราก็ต้องทำการสะกดป่าทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้ป่าเฮี้ยนได้ฟังคำพรานห้อยบอกพรานนกพยักหน้าจากนั้นพรานห้อยเริ่มทำพิธีสะกดป่าทันที และต่อมาขณะที่พรานห้อยทำพิธีสะกดป่าบังเกิดสายลมพัดกันโชกเข้ามาอย่างรุนแรงพร้อมกันกับที่บรรยากาศรายรอบกายเริ่มแปรปรวนทุกคนพากันมองอึ้งทึ่งในเหตุที่เกิดขึ้นนายบ้านก็เอ่ยบอกว่าพรานห้อยอาคมยังเข้มขลังเหมือนเดิมเราคิดไม่ผิดจริงๆที่ให้คนไปตามมาและในขณะเวลาเดียวกันนั้นผมก็นั่งพักอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งก็ได้แลเห็นรับรู้ได้ในบรรยากาศที่แปรปรวนรู้แน่ชัดว่านี่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติแต่เกิดจากผู้มีอาคมใครกันนะทำการสะกดป่าจะสะกดเพื่ออะไรแบบนี้ภูตผีในป่าไม่เดือดร้อนกันหมดหรือต้องไปดูหน่อยแล้วผมคิดจากนั้นก็ลุกขึ้นนำเอาใบไม้ม้วนทัดหูพรางกายบริกรรมว่าคาถาย่นระยะทางเอาล่ะย้อนกลับไปทางฟากฝั่งอาจารย์ห้อยและเหล่าชาวคณะแน่นอนเมื่อพรานห้อยทำการสะกดป่าเหล่าภูตผีที่อยู่ภายในป่าก็โดนสะกดไปโดยปริยายจะมีเพียงก็แต่ผีเจ้าป่าตนเดียวเท่านั้นที่ไม่ถูกสะกดบรรดาเหล่าภูตผีพากันร่ำร้องโอดโอย
สะกดพวกเราทำไม มนุษย์ใจร้ายแบบนี้ต้องไม่ตายดีแน่
และความเดือดร้อนของเหล่าภูตผีที่เกิดขึ้นก็ทำให้ผีเจ้าป่าต้องออกโรงปกป้องผีเจ้าป่ามาปรากฏกายขึ้นต่อหน้าพรานห้อยและทุกคนคณะเหล่าชาวบ้านเห็นเข้าเต็มตาพากันนั่งลงยกมือพนมไหว้ยกเว้นพรานห้อยที่จ้องมองผีเจ้าป่าแบบไม่ยันเกรงและเมื่อประจันหน้ากันผีเจ้าป่าก็เอ่ยถามท่านหมอเหตุใดจึงต้องทำการสะกดป่าด้วยท่านทำแบบนี้รู้ไหมว่าเหล่าผีเดือดร้อนข้ามีความจำเป็นต้องทำแบบนี้ข้าจะเข้าไปช่วยเหลือดวงวิญญาณสองดวงและนำเอากระดูกพวกเขากลับบ้านพรานห้อยบอกเหตุจำเป็นผีเจ้าป่าได้ฟังก็บอกว่าหากท่านหมอมีความประสงค์จะช่วยเหลือดวงวิญญาณสองดวงก็ไม่เห็นว่าจำเป็นต้องทำแบบนี้เพราะจะทำให้เหล่าภูตผีไม่พอใจและอาจเกิดอุปสรรคได้อันที่จริงท่านหมอจะไปจะมาภายในป่าหรือจะเข้ามาช่วยเหลือใครป่าก็ไม่เคยทำร้ายคนดีๆหรอกแต่หากท่านหมอทำแบบนี้เป็นการรุกรานป่าก็ต้องตอบโต้เพื่อเป็นการใช้สิทธิ์ป้องกันตนเองได้ฟังผีเจ้าป่าบอกมาแบบนั้นพรานห้อยรู้สึกไม่พอใจบอกว่าเจ้าก็แค่เจ้าป่าอย่ามาอวดดีสั่งสอนข้าเอาตัวเองให้รอดก่อนพูดจบไม่รอช้าพรานห้อยแบมือใส่เจ้าป่าทันทีเห็นดังนั้นเจ้าป่าหายแวบไปมาทำปากดีแล้วจะหนีไปทำไมล่ะไปเถอะพวกเราเข้าป่ากันได้แล้วพรานห้อยว่าพลางก้าวเดินนำหน้าพาทุกคนเข้าป่าไปสะกิดให้พรานนกเป็นผู้นำทางท่ามกลางบรรยากาศความมืดสลัวที่เริ่มจะสว่างขึ้นทีละหน่อยและต่อมาเมื่อพากันเข้าป่าไปได้ไม่ช้าไม่นานนักก็ได้พบกับอุปสรรคตามผีเจ้าป่าโบกเมื่อจู่ๆพลันกิ่งไม้ใหญ่เบื้องบนได้หักลงมาใส่ทุกคนแต่โชคยังดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรก็เนื่องด้วยคอยระวังตัวกันอยู่ก่อนแล้ว และต่อมาผ่านไปได้อีกไม่นานนักขณะพากันเดินผ่านไม้ใหญ่ต้นหนึ่งฉับพลันปรากฏงูเหลือมมากมายร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้ความโกลาหลบังเกิดหนึ่งในชาวคณะคนหนึ่งโดนงูเหลือมรัดเหล่าชาวคณะต่างพากันอึ้งตะลึงพระนกเห็นดังนั้นร้องบอกเอาให้ทำอะไรกันอยู่รีบเข้าช่วยกันแกะงูออกเร็วเดี๋ยวเกิดได้ตายก่อนไม่รอช้าทุกคนช่วยกันเข้าแงะแกะงูออกจากร่างคนนั้นพรานห้อยมองดูเหล่าชาวบ้านช่วยกันแกะงูก็หัวจะปวดร้องบอกว่าโถ่เอ้ยใครก็สั่งสอนให้ใช้มือแกะงูเหลือมออกจากร่างคนเขาใช้มีดกันแล้วนั่นเองวิธีการช่วยเหลือก็ถูกปรับปรุงชาวบ้านช่วยกันใช้มีดฟันงู ทำให้ต่อมาเมื่อผ่านเหตุการณ์เลวร้ายไปได้เนื้อตัวทุกคนก็เปรอะไปด้วยเลือด และเทอะกันไปหมดมาเดี๋ยวข้าจะพาไปล้างตัวพรานนกว่าพร้อมก้าวเดินนำไปปิดท้ายขบวนด้วยพรานห้อยพากันเดินต่อไปได้อีกไม่ช้าไม่นานนักพรานนกก็นำพาทุกคนไปถึงยังลำธารแห่งหนึ่งซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุเมื่อครู่มากนักพอไปถึงได้ทุกคนไม่รอช้ารีบลงน้ำล้างหน้าล้างตัวด้วยความเย็นของน้ำทุกคนต่างพากันชื่นใจจนแทบจะลืมภารกิจกันไปเลยจนมีชาวบ้านหนึ่งในคณะร้องโวยวายขึ้น
ช่วยด้วย
ทุกคนพากันตกใจคิดว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นนายบ้านรีบเข้าดูสอบถามเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมีอะไรเป็นอะไร
ปลิงนายบ้านข้ากลัวปลิง
ได้ยินดังนั้นนายบ้านเอามือตบเข้าหน้าผากตัวเองเบาๆแล้วบอกว่าโธ่เอ้ยนึกว่าเรื่องอะไรเอาล่ะช่วยกันแกะปลิงออกจากตัวไอ้บ้านนี่หน่อยขณะเดียวกันนั้นพรานนกมองดูรอบกายแล้วก็บอกว่าเขาว่าเวลานี้ก็บ่ายคล้อยมากแล้วพวกเราไม่น่าจะเดินไปถึงเนินนางเอิญได้ทันมืดก่อนแน่ค้นหาที่พักกันก่อนดีไหมทุกคนต่างพยักหน้าเห็นด้วยทว่าพรานห้อยก็เอ่ยบอกว่าก็แค่อีกเหนื่อยหนึ่งนั่นละและข้าก็คิดว่าพวกเราน่าจะออกเดินทางไปพักอยู่กับป่าไกลๆเนินนางเอิญและก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะพวกเองมากับข้าได้ฟังดังนั้นพรานนกก็ก้าวออกเดินนำหน้าพาไป แล้วต่อมาเมื่อพากันเหงื่อท่วมตัวที่สุดก็พากันมาถึงเขตที่ติดกับเขตป่าเนินนางเอิญก็เป็นในเวลาที่ใกล้มืดลงพอดีพรานนกชี้บอกให้ทุกคนได้รับทราบป่าข้างหน้าพวกเราที่ได้เห็นนั้นคือป่าเนินนางเอิญพรานห้อยพยักหน้าแล้วก็บอกว่าเราจะหยุดพักกันตรงจุดนี้เอาล่ะช่วยกันหาฟืนหาไฟมาสุมจัดแจงทำที่พักชั่วคราว แล้วเหล่าชาวคณะก็แบ่งหน้าที่กันผู้หญิงทำอาหารที่เหลือก็แบ่งกันทำหน้าที่ที่ควรพรานห้อยก้าวเดินไปยังจุดที่เป็นเขตติดกับป่าเนินนางเอิญมองเข้าไปแล้วเอ่ยบอกว่าคืนนี้แหละจะได้รู้กันว่าเองหรือข้าใครจะแน่กว่ากันพูดไม่ทันจบดีสายลมพัดอู้มาจากทางฟากฝั่งป่าเนินนางเอิญพรานห้อยไม่ใส่ใจก้าวเดินกลับมายังจุดพัก หลังจากที่กินอาหารเย็นกันเสร็จเรียบร้อยพรานห้อยเอ่ยบอกกับทุกคนค่ำคืนนี้แหละข้าจะเริ่มทำพิธีช่วยเหลือดวงวิญญาณสองดวงนั้นแล้ววันพรุ่งนี้ค่อยนำเอากระดูกกลับบ้านว่าแต่พวกเราจะรู้หรือว่ากระดูกอยู่ตรงไหนน่ะพรานนกถามเดี๋ยวก็ได้รู้ก็ถามจากดวงวิญญาณคนตายนั่นแหละว่าเขาตายกันตรงไหนพรานห้อยบอก กระทั่งเวลาล่วงผ่านไปได้สองทุ่มกว่าพรานห้อยไม่ต้องทำพิธีผีก็จัดให้ก่อนเลยปรากฏสายลมกรรโชกพัดมาจนไม้ใหญ่ไม้เล็กไหวเอ็นลู่ไปตามแรงลมขณะเหล่าชาวบ้านพากันมองรอบกายตกใจกลัวพรานห้อยเห็นดังนั้นก็บอกว่าตั้งสติกันไว้ไม่ต้องกลัวนะอย่าหนีข้ายังอยู่และก็พากันเงียบด้วยข้าต้องการสมาธิคณะเหล่าชาวบ้านพากันนั่งอยู่ในความสงบและก็ไม่ต้องรอกันนานเมื่อต่อมาปรากฏลูกไฟมากมายมาลอยวนเวียนอยู่โดยรอบซึ่งก็คือเหล่าลูกไฟดวงวิญญาณนั่นเองยายไหมมองรอบกายรีบเอ่ยถาม
ไฟวิญญาณจะมีผัวพวกข้าอยู่ในนี้ไหม
จะไปรู้ได้เหรออย่ามัวสงสัยเลยระวังตัวเอาไว้ก่อนพรานนกว่าพรานนกพูดบอกจบคณะเหล่าชาวบ้านก็พากันตะลึงเพราะเหล่าดวงไฟวิญญาณที่เห็นนั้นได้เปลี่ยนกลายขึ้นมาเป็นผีมากมายและพวกมันก็ก้าวเดินเข้าหาทุกคนเห็นดังนั้นนายบ้านร้องบอกเตือนภัยมันพากันเข้ามาแล้วเอาไงดีพรานห้อยไม่ต้องกลัวและไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นอยู่กันเฉยๆไว้ข้าจัดการเองว่าพลางไม่รอช้าพรานห้อยหยิบสายเสกออกมาและซัดเข้าใส่เหล่าผีร้าย พรานนกจ้องมองคิดขึ้นในใจ สมแล้วที่เป็นจอมอาคมน่าจะช่วยเหลือพรานเชนและพรานอ่อนได้ และพรานห้อยเองก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองโดนอยู่ฝ่ายเดียวหยิบปืนพกขึ้นมาและส่งเปรี้ยงยิงไปยังป่าเนินนางเอิญ สิ้นเสียงปืนเหล่าไม้ใหญ่เบื้องหน้าภายในป่าเนินนางเอิญพากันสั่นไหวเห็นดังนั้นพรานห้อยยิ้มมุมปากแล้วบอกว่าไปพวกเราก็ไปในป่าเนินนางเอิญกันเดี๋ยวก่อนพรานห้อยแน่ใจนะว่าผีในนั้นน่ะโดนสะกดแล้วพรานนกถามให้แน่ใจก็ต้องแน่ใจสิแล้วหากใครไม่กล้าไปกับข้าก็รออยู่ที่นี่ละเหล่าชาวคณะพากันส่ายหน้ารีบพากันก้าวเดินตามพรานห้อยไปและเหตุการณ์ทุกการกระทำที่เกิดขึ้นนั้นก็อยู่ในสายตาผม แล้วต่อมาพรานห้อยและเหล่าชาวคณะก็พากันก้าวเข้าเหยียบผืนป่าเนินนางเอิ้นแบบเต็มเต็นสายลมแรงพัดอู้มาอีกครั้งแล้วก็ไม่ได้มาเพียงแต่ลมเสียงมาด้วย
<laughs> พวกมึงพากันรนเข้ามาหาที่ตายเองนะ
โอ้ก็ไหนบอกว่าผีโดนสะกดหมดแล้วไงชาวบ้านคนหนึ่งร้องถามลั่นและยังไม่ทันจะมีใครบอกว่าอะไรฉับพลันปรากฏกลุ่มควันขาวๆมาล่องลอยอยู่เหนือหัวทุกคนและเมื่อพากันแหงนมองดูดีๆก็ต่างได้เห็นกันว่ากลุ่มควันเหล่านั้นก็คือผีหัวกะโหลกนั่นเองขณะชาวบ้านพากันตะลึงงันเสียงร้องก็ดังบอกมาว่า
พวกเจ้าเข้าฆ่าพวกมันให้หมด
และเมื่อสิ้นคำสั่งผีหัวกะโหลกก็พากันลอยพุ่งเข้าหาทุกคน
มันมาแล้ว
ในบ้านร้องขณะพรานห้อยซัดสายเสกออกตอบโต้ทว่าพระเจ้าช่วยสายเสกพรานห้อยใช้ไม่ได้กับเหล่าผีหัวกะโหลก
<laughs> คิดหรือว่าสายอาคมของมึงจะทำอะไรบริวารกูได้อะเอาล่ะบริวารข้าล้อมพวกมันไว้ก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรข้าจะสั่งสอนให้คนอวดดี
เสียงพูดนางผีร้ายจบลงพลันนั้นปรากฏเส้นสายผมม้วนแน่นพุ่งออกมาจากในป่าและเข้ามามัดรัดคอพรานห้อยเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากพรานห้อยตั้งตัวไม่ทันทุกคนจ้องมองดูพรานห้อยที่บัดนี้หน้าแดงคล้ายหายใจไม่ออกทว่าก็ไม่มีใครกล้าเข้าช่วยและก่อนที่พรานห้อยจะสิ้นแรงสิ้นใจเส้นสายลำแสงสีเหลืองพุ่งเข้ามาตัดผมผีร้ายขาดกระจุย พรานห้อยรอดตายได้อย่างหวุดหวิดแล้วต่อมาเจ้าของเส้นผมปรากฏกายขึ้นต่อหน้าทุกคน
ใครใครบังอาจตัดเส้นผมข้าไม่ปรึกษาสงฆ์มันบังอาจนักบอกมา
ผีร้ายชี้หน้าถามแล้วก็ไม่มีใครบอกตอบอะไรเพราะมัวแต่กลัวแล้วก็ไม่รู้ด้วยแล้วในขณะที่ทุกคนมองหน้ากันไปมาหยุดทำบาปได้แล้วทุกคนไม่เว้นแม้ผีรีบพากันหันขวับมองมายังต้นเสียงก็ต่างเห็นว่าบัดนี้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับที่ถือมีดไว้ในมือแล้วก็ไม่ต้องให้บอกนะครับคือผมเองผมก้าวออกมาจากความมืดผีสาวจ้องมองด้วยแววตาอาฆาต
มึงเป็นใครเนี่ยบังอาจมาลอบทำร้ายกู
ข้าจะเป็นใครยังไงเจ้าไม่ต้องรู้หรอกสิ่งที่เจ้าสมควรรู้ก็คือหยุดทำบาปได้แล้วจงลดละเลิกในการทำบาปทำชั่วทั้งปวงหันหน้ากลับสู่เส้นทางความดีเจ้าคือผู้ยึดติดเจ้าไม่ได้ตายเพียงผู้เดียวยังพรากชีวิตผู้อื่นให้ตายตามเจ้าไปอีกไม่รู้เท่าไหร่ทั้งๆที่เขาเหล่านั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทุกข์ที่เจ้ามีหยุดได้จึงหยุดเลิกได้ก็เลิกก่อนจะสายและเมื่อได้ฟังที่บอกไป
ช่างเป็นผู้ชายปากกล้าจริงนะปากดีอย่างนี้นี่เองถึงทำให้หญิงหลงและก็ทอดทิ้งผู้หญิงไปไอ้พวกผู้ชายมันเป็นแบบนี้ทุกคนคำพูดมันเชื่อไม่ได้เจอไม่ได้ข้าต้องฆ่าทิ้งให้หมด
อ้าวแล้วหากว่าผู้ชายไม่ดีทั้งหมดแล้วเหตุใดเจ้ายังรอสามีของเจ้าอยู่ล่ะ
ฮ่าไอ้ที่กูรอเพราะกูจะรอฆ่ามันกูจะทรมานมันให้สะสมกับที่ทอดทิ้งกูไป
อย่าเลยเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเพราะทุกชีวิตย่อมมีกรรมเป็นของตนหยุดทำบาปเถอะนะ
มึงนี่อะไรเนี่ยทำมาเป็นสั่งสอนเอาล่ะกูไม่อยากเสียเวลาแล้วกูจะให้มึงตายไปพร้อมกับพวกมันทั้งหมดนี่แหละบริวารข้าเขาจัดการพวกมัน
และเมื่อสิ้นเสียงร้องสั่งจากผู้เป็นนายบรรดาผีหัวกะโหลกที่ลอยคุมเชิงอยู่ก็พากันพุ่งเข้าโจมตีผมเองไม่รอช้าชูมีดหมอจิตวิญญาณขึ้นฟ้าพลันนั้นปรากฏม่านกำแพงแสงสีเหลืองสว่างครอบทุกคนเอาไว้เหล่าชาวคณะพากันอึ้งตะลึงคิดว่าผมทำได้ยังไงเนี่ยจังหวะนั้นบรรดากะโหลกผีเข้าปะทะ พวกมันต่างโดนไฟอาคมเผาไปจนมอดไหม้หมดเส้นผีสาวเห็นดังนั้นขยายร่างใหญ่ขึ้นบังเกิดสภาพหน้าทุเรศทุรังผมเผ้าสยายรุงรังดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาหมายชีวิตขณะบรรยากาศรายรอบกายแปรปรวนสุดขั้ว
มึงตาย
ว่าแล้วเส้นผมผีร้ายก็พุ่งเข้าหาหมายรัดไม่รอช้าผมตวัดมีดหมอจิตวิญญาณตอบโต้ เส้นผมผีร้ายกระจายทั่วบริเวณแล้วก็เปลี่ยนขึ้นเป็นลูกไฟพวกมันพากันพุ่งเข้าโจมตีอีกรอบผมรีบดึงผ้าขาวม้าออกจากเอวโยนขึ้นสู่กลางอากาศพลันนั้นผืนผ้าขาวม้าก็เปลี่ยนขึ้นมากลายเป็นถุงผ้ายันอาคมแล้วก็ดูดดวงไฟเหล่านั้นเข้าไปจนหมดเส้นจังหวะนั้นผีสาวได้โอกาสเข้าถึงตัวผมใช้มือเข้าบีบคอพลางใช้เส้นผมรัดร่างไว้ด้วย
มึงจะเก่งมาจากไหนไม่รู้แต่ที่นี่คือที่ตายของมึง
ว่าแล้วก็บีบคอผมแน่นเข้าแน่นเข้าขณะเหล่าชาวบ้านพากันตกใจคิดว่ารอบนี้ผมตายแน่ในขณะที่ผมไม่ได้ดิ้นรนนิ่งบริกรรมว่าคาถาใช่แล้วผมยังมีถุงผ้ายันอาคมและเมื่อว่าจบผมเป่าพ่วงใส่ถุงผ้ายันพลันนั้นถุงผ้ายันก็เปลี่ยนกลายมาเป็นเชือกอาคมแล้วก็พุ่งเข้ามามัดรัดร่างผีสาวไว้ เกรดรีบปล่อยมือออกจากคอก้าวถอยหลังดิ้นทุรนทุราย
ปล่อยปล่อยกูเดี๋ยวนี้ปล่อยปล่อย
อันโตข้าน่ะปล่อยเจ้าได้แต่เวรกรรมย่อมไม่ปล่อยเจ้าแน่นอนเจ้าได้ก่อกรรมสร้างเวรมามากแล้วจงลงไปชดใช้กรรมในนรกสิ่งใดที่เจ้ายึดติดความรักความโกรธจงทิ้งมันซะตั้งสติไว้ให้มั่นสำนึกตนไม่มีโอกาสใหม่ฉันใดก็ขอให้ใฝ่ในทางดี
ไม่กูไม่ไปกูจะรอผัวก็อยู่ที่นี่
อันนี้จ้าความรักไม่ได้แต่เพียงทำให้คนตาบอดผีก็ยังตาบอดด้วยผมเป่าพ่วงใส่เชือกอาคมอีกครั้งพ่วงแล้วนั่นเองเชือกอาคมก็รัดแน่นเข้าแน่นเข้าพร้อมไฟที่ร้อนแรงขึ้นจนท้ายที่สุดร่างผีสาวก็แตกสลายหายไป ต่อมาเชือกอาคมก็คืนกลับสู่ผืนผ้าขาวม้าผมทำการสะบัดพลันทันใดนั้นเหล่าดวงไฟวิญญาณที่ถูกดูดเข้าไปก็ออกมาปรากฏเป็นร่างของผู้เสียชีวิตและสองในนั้นก็คือพรานเชียนและพรานอ้นนางหมอนนางไหมร่ำไห้บอกลาสามีและไม่เห็นว่าร่ำลากันเสร็จสิ้นผมก็บอกกับเหล่าดวงวิญญาณว่าบัดนี้พวกเจ้าทุกตนพ้นจากการโดนคุมขังแล้วจงไปตามทางไปชดใช้เวรใช้กรรมและพวกเจ้าจะมีเวลาอยู่สามวันก่อนที่จะไปตามทางให้มีโอกาสได้กลับไปหาญาติพี่น้องที่บ้านได้ฟังดังนั้นเหล่าดวงวิญญาณก็พากันหายวับไปผมหันหน้าไปหาดวงวิญญาณพรานเชียนและพรานอ้นร่างของพวกเจ้าอยู่ที่ใดจงบอกมาเถิดเพื่อที่ญาติและลูกเมียของเจ้าจะได้นำไปบำเพ็ญกุศลและดวงวิญญาณทั้งสองพรานก็ชี้บอกว่าร่างของพวกตนอยู่ยังก้นเหวนั้นก่อนที่ทั้งคู่จะจางหายไปท่ามกลางความเสียอกเสียใจของนางหมอนและนางไหม ไอ้เจ้าหนุ่มผู้นี้เป็นใครยายอาคมจึงได้แก่กล้าครั้งนักพรานห้อยมองมายังผมและเคส แล้วต่อมารุ่งเช้านายบ้านก็นำพาทุกคนลงไปนำเอากระดูกของพรานเชนและพรานอ้นเพื่อนำกลับไปประกอบพิธีตามประเพณีที่ถูกต้องและเมื่อพากันหันหน้ามามองหาผมเพื่อจะขอบคุณผมก็ไม่อยู่แล้ว การทำดีนั้นไม่จำเป็นต้องทำอวดใครและไม่ต้องให้ใครเขาจำหรอกไม่ต้องเอาหน้าขอแค่เพียงทำดีแล้วเรามีความสุขก็พอแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับฟัง แล้วก็เช่นเดิมขอให้ทุกท่านร่ำรวยอุดมสมบูรณ์สมหวังดังตั้งใจทุกประการในทางที่ถูกที่ชอบอุดมด้วยสติปัญญาในการดำรงชีวิตเป็นที่รักของคนที่เรารักและรักเราขอบคุณมากครับสวัสดีครับ